ก็เลยออกก็ตกคนกันตายนานแล้วไปถ่าแล้วหาไมเจอแล้วไปยันไยต้องไงอ่ะัดไทยผับรับด้ที่นี่รับรับด้ที่นี่ผมเคยอาสดุด เกาหลีอ่ะเขาบอกว่ายิ่งจนดังยิ่งเป็นการให้เกียรติเจ้าของร้านโอ้โหแปลว่าอร่อยจริงเกาหลีหรือญี่ปุ่นนั่นแหละการสดดังอ่ะนั่นแปลว่าเหมือนแบบอร่อยญี่ปุ่นถ้าอย่างนั้นเราไปเราไม่จนดังนะมันซอยเดียวมันมีคนพี่มาถูกด้วยนะว่าไลน์แอดไลน์พี่พี่เคยอยู่คืออะไร เก่งนะ E ี่เออ <c oughs> ด <c oughs> เลราก็ใช้รูปอะไรอะแมวเราเปิดรว่เวลเราแต่มีพนาแน่มันก็จะเรแต่ถ้าเราละอ,อกแล้วเราเกิดเนวมอนานออกมาแล้วเพราะว่าค้างไม่ไหว

กับหมูยอกลับกิ้นเอากลับไปแล้วเดาเอารวมกันเนี่ยในดับยำถูกให้หมดเลยแอ่ว่าเราไม่จ่ายเงินเดียเราไม่จ่ยตังค์เขาเลี้ยง่ะจะอร่อยกลายเป็นทรมานแล้วนะเหมือนมีซาบูกันแรก มันจะอร่อยใช่แต่คุณที่ว่าก็ได้บอกว่าขอบาคนยํมเตยหรอพอจินแล้วตกมันคิินโตะตอนมนน่าเขน่าจ่จจัดมาเือใเข้าโรงเรียนตแรกแล้วกบบเพื่อนสนิทอะ ่ไมเกี่ยพราะมีใครสนใจอยูเลยนะปล่อยผ่านเจอตอนนั้นตอนนั้นมันยุคแบบมีกันแค่ประมาณเก้าร้อยตัวอ่างั้นหรือพันพันถึงเก้าร้อยจําได้แหรอ ตอนนั้นตอนนั้น Das ist <laughs> <laughs> เปลี่ยนใจไม่ตัดนะ ็ติดกับต่งมันก็เยอะอยู่นะพอเราพอรวแล้วเข้ากับแกมไว้แกมไว้กินให้หมดนะมาละจะทำให้ผมผมมาละได้จาน่นยำรวมกินไป จะมากินตรืเป่าชอบคอมเมนตลกอ่ะ อยแม่นีรีส์ทาเ้ามเห็นพอเรื่องซีรีส์ว้าวบอยเป็นคนแต่งเรื่องนี้เองนะ ติ๊กต็อกคนดูเยอะข้าวที่ข่ายไปนี่ันนี้ที่ไปสายปกแบบนี่วันนี้นอนจออะไรด่างจ้าเนนี่ก็พิมพ์หวยหวยกันมัวันนี้ออกอะไรอะไรรีบบอกรีบไง หนูว่างื่นนี้หนูต้องซื้อเองให้กดให้ได้ก่อนแล้วค่อยบอกคนอื่นแต่พอหนูซื้อปุ๊บไม่ออกเฮ้ยวันนี้เราเป็นมซีไงเรามีเลขเซมซีแต่ว่ายังไม่บอกที่หนูบอกหนูพยายามเซมซีได้เลขๆเกินหน่วยงานอยู่ไงเรียกว่ฝันมนเลขนะ ใช่มันเขียนว่าบารับไว้แล้วก็ตามด้วยเร็วบาร์รับในฝันในฝันเดินลงไปในบารับเยอะอบอกเธอยังไม่บอกขอซื้อเองก่อนเดี๋ยวไม่มี หวานใจชูไฟมั่งเนี่ยรอนภัทรสรุปใบหูได้ฝันนั้นเดียวล้มากับใบรอนภัทรล,ลงปะบางทีก็หายไม่ทันนะพูดตรงเออลืมแท็กล่าสุดลงเอาไว้กับจานนี้ เอาไปเข้าไม่ได้กินเนี่ยเราี้ดีกว่างเดินไปที่กว่างรถดูไหนมันจะได้ดูเข้าไปเลยรถดูไหนข้ามแยกไปอ๋ออ่ฝั่งตรงข้ามอหอฝั่งตรง ชิ่เราเลยเส่าร้ายก่อนดิหรือว่าจะไปชิงมากค่บ้างผะไปก็สลับกันอยู่ก่อนแล้วจะไปก็จะไปก็ได้ไก่ปะทำไมดีดิบกไก่ไม่ไก่เดี๋ยวให้พายเวลาเนี่ย ก็เราลุกไปเลยทีเดียวไม่หรอเขอ้าหนาวจออกเลยก็คือนนมันไม่ไหวยอย่ะ <c oughs> อ๋อเซลฟี่ได้ไหมคะใส่ผ <c oughs> ้ากับเป๋ลเลย <c oughs> ได้ได้ค่ะเป็นเป็นทุกอย่างไม่เธอแล้ว ที่เราพักคืออะไรอะไรร่มเงินเปล่าไปเลยค่ะไป ไม่เหมือนเหมือนไหมเหมือนต้องติดไปเลยดีกว่าติดแบบเนี้ยอันหนึ่งก็ได้เอออย่างเงี้ยมาดูไปบนท้องอ่ะจริงๆไม่ควรใส่เสื้อคลุมแต่ว่ามันดูแบบว่าติดแบบนี้ก็จะดูอ่ะผ้าของเสื้อ มา้รีดกดค่ะรอพี่ฟังเช็ดหน่อยปะแบบนึงอย่าลืมนะคะทุกคนจะประกวดแล้วให้กำลังใจพี่ฟังกันเลยอะไรที่มัาบัน่นทอนก็ไม่ต้องสนใจนะคะแคบเว้นะถ้าดอมชาดูอยู่แคบเลย มีห้องน้ำนะมห้องน้ำดูสินจกคออได้อยู่เนาะไม่ค่อยข้าเาไหร่คาเหลือเท่านี้แล้นีส่เสื้อแฟนด้วยวันนี้แนของวินาเสย้บิมไปไหน ลงไหมอ๋อไม่ค่ะฟิลเตอร์มันบีบหน้าอุ้ยใจค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอ กลับกองยังไงอ่ะไม่ต้องกลับหรอกเนาะไก่อวมาอีกบอกนะมาบอกหน้ารานได้เลยต็มทีวันนี้จบรายการที่นี่พอดี ก็เลยปลทีนะอ่อแบี่ไหครับก็เลยขอบคาที่เขอร่อยหมคะออยมากค่ะแรกเคยมาไหครั้งแรค่ะที่มานั่งกิอย่างงี้ใช่อร่อยมากไดอิงนรอยู่รอบที่จริงหรอรอบที่ดอมฟลขอบคุณค่ะโอกาสน่ามาิขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะใช่แมสไหยแมอยู่ไหนอะกระเป๋าปะเอาอันนี่ ร้องเดินข้ามตรงงานไปเพราะว่าไม่ไงานอ่ะมันจะต้องไปไกลบ๊ายบายค่ะนั่งเลยแล้วกัน <c oughs> เอ้ยตั้ง, <c oughs> งลืมเอาบ้าไม่ไมีเวลา <c oughs> <c oughs> ไม่ได้ไม่ได้ <c oughs> เอาไงพูดมาเลยครึ่งชั่วโมง <c oughs> ไม่ได้ <c oughs> มันไม่ยากเกินใจหรอก คนนี้แพ้หนี่สุดต่อไปคือพี่สันตินะเขจะทำอะไรไม่ถูกเลยต้องเออเออทำเวลาเหรอออกนี้ปะหรือออกนู่นออกนี้ง่ายกว่านะถ้าข้ามแบบนี้ไม่ละข้าว เนี่ยรถจะหยตรงนนะโอเคก็ข้ามไปเลยเนี่ยรถตรลังปิดวิ่งแวะดูดวงวันปาตบุะ

เงมีเกงไหนม, <c oughs> มีเกงอยู่เกงไหน <c oughs> ไม่เป็นเกงเกงแบบเกงเลยอ่ะ <c oughs> เกงบอลเมนเกงเตะบอลละที่ตาอขอน่ะไร่เหนื <c oughs> ่อยแปอนาคบนี่และถูน่มะับยะดดดระดรรดบระรับแดะดลดลัะร <c oughs> เลขอะไรีกถามมยัยกยังไม่ได้ฝันเลยยังไม่ได้นอนเลยฉีดมือแล้วก็เปิดเพลงหน่อยได้ไหมถ่ายรายการ<ะ>ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS กับพี่เผือกค่ะ,คะฝากติดตามวันนี้ด้วยนะทุกคนเพราะว่า,วามีไลฟ์สองทุ่มที่เพจมิสแกนไทยแลนด์นะคะไลฟ์ live กับชาเนี่ยแหละที่แบง no ์โนโตมิวันนี้เราน่าจะไม่ได้เทรนทวิตกันเนื่องจากว่าวันนี้เรามีหลายแฮชแท็กที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองด้วยนะคะเราเลยไม่อยากจะไป จะเอาบ้านไปปิดการมองเห็นไปไหนอีกแล้วไปไหนั้าง Where แถวๆแถวๆตรงนั้นอ่ะอันนี้ปะสีขาวข็งแค่ thank you in far here today in the live stream I will not speak try as well try sure. I'm trying รายการสนุกมากถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ไปรอดูสนุกจริงพีกอ่ะนี่ว่าเขาน่าจะตัดมาประมาณ3ชั่วโมงกว่า EP นะคะเพราะไม่รู้จะตัดช็อตไหนออก เด็ดทุกช็อตอะไรอ่ะสลักจิตอยากฟังไงเนี่ยพี่เพลงลาบานูนอะแต่ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรอะ่ะเมื่อคืนเราก็เมื่อคืนเราพูดกันนะเราชอบไม่ได้จี่เป็นน้อง พิเศษไงพลังงานจนไม่ใช่ละมีอีกวิธีหนึ่งคือเราต้องพิมพ์เนื้อเพลงเราจะร้องอะไรนะไม่ได no ้จีบเพลงเขาบอกเขาบอกชื pe ่อเพลงอบอุ่นสรุปขึ้นมาอุ่นได้ได้หลบหนีมี่คนอบอุ่น ลาบานูเขาแต่งเพลงเขาแบบร้องเพาะเนาะไม่เคยทำให้ผิดหวังสักเพลงรออ่ะเป็นเพลงใหม่หรอเนู้อเพลงเก่า

วลฟ์แล้วนะทุกคนคเดี๋ยวสองทุ่มอีกหนึ่งชั่วโมงไปเจอกันที่เพชรบุรสแกนไทยแลนด์นะครับบ๊ายบาย